และเมื่อคืนที่ผ่านมา กลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคนสีลมกลุ่มนี้ก็ไปกระทบกระทั่งกับผู้ชุมนุมนปชที่บริเวณแนวแยกศาลาแดงมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยจากกระสุนหนังสติ๊กเศษแก้วและก้อนหินประมาณ ยี่สิบ คนที่ระดมขว้างปาเข้าใส่กันในจำนวนนี้รวมถึงชาวต่างชาติที่ไปติดตามการชุมนุมที่แยกศาลาแดงถูกลูกหลงบาดเจ็บไปด้วยสองคน
อ้าวทางขวามือกลับมาเลยนะครับ อ้าวพวกเรา การของเราเนี่ยของรัฐบุญเบี้ยของลูกแฝดด้วยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจเขา ใส่เลยครับที่เหลือ
เหตุการณ์กระทบกระทั่งใช้เวลายาวนานเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกานะคะโดยมีกำลังตำรวจจำนวนไม่มากนักที่คอยติดตามสถานการณ์อยู่ที่ลานจอดรถโรงแรมดุสิตธานีจากนั้นจึงเริ่มระดมกำลังเข้าควบคุมสถานการณ์ได้มากขึ้น
แล้วปิดประตูไว้เลยเพราะสถานการณ์ยังไว้ใจไม่ได้ นี่เป็นคำสั่งที่เป็นคำสั่งอย่าพลาดไป กาดดูด้วยกาดดูด้วยอย่าพลาด อย่าใครไม่ฟังใครฟังจับไปเลย เราไม่ต้องพลาดอยู่เฉย อยู่เฉยๆกาดกาดดูแลหน่อยกาดเครื่องแข็งหน่อย กาดจัดการหน่อย จับเข้ามาก่อนเดี๋ยวของไทย
ท้ายที่สุดแล้วความวุ่นวายไปคลี่คลายลงเมื่อเวลาประมาณ สองนาฬิกาค่ะหลังจากที่ตำรวจระดมกำลังปราบจลาจลเข้ามามากขึ้นเพื่อควบคุมสถานการณ์ทำให้ประชาชนย่านสีลมยอมยุติการชุมนุมในที่สุดค่ะ
ผมรับผิดชอบตามนี้อยู่